ก็มีเพื่อนๆพี่ๆก็โทรมาไลน์มาปรึกษากันเยอะนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ เจ้าของที่ดินที่ กำลังจะขายหรือประกาศขายอยู่แต่ยังขายไม่ได้นะครับ พอมาเห็น TikTok มาเห็น YouTube ก็เลยเกิดความสนใจว่าเฮ้ยหรือว่าเราจะทำเองดี <laughs> หรือว่าเราจะสร้างบ้านขายเองดีนะครับ บางคนก็ประกาศขายมานานและยังขายไม่ได้ ประกาศ 2-3 ปีและยังขายไม่ได้ บางคนก็คิดจะเริ่มประกาศคิดจะขาย แต่ว่าก็มาลังเลว่าจะขายดีไหมหรือว่าจะทำเองดียังไงนะครับ ก็มาปรึกษากันนะครับ หลักๆเลยนะครับ ที่อยากรู้เลยก็คือ นะครับ เราทำเองเนี่ยมันยากไหม <laughs> นะครับ ที่โทรมาปรึกษาที่มาไลน์ปรึกษากันนะครับเฮ้ยน้องมันยากเปล่าทำเองเนี่ยพี่มีที่1ไร่เนี่ย เนี่ยพี่ว่าจะขาย3ล้านนะสมมติคนยังไม่เคยประกาศขายนะเนี่ยพี่ว่าจะขาย3ล้านนะเขาขายกันราคาประมาณนี้ นะครับถ้าพี่ทำเองเนี่ยพี่จะทำยังไงนะครับ แล้วมันยากไหมมันต้องใช้เวลาไหมมันต้องจบอะไรไหมต้องพี่ไม่ได้รู้เรื่องก่อสร้างเลยนะอะไรประมาณนี้ก็มาปรึกษากันนะครับ เคสพี่คนนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ เรื่องความยากความง่ายเนี่ยนะครับ ก็เอาไงดีอะอยากให้ลองศึกษาดูก่อนนะครับ ลองดู YouTube ผมก็ได้ YouTube ใครก็ได้เยอะๆดูนะครับ หรือไม่อาจจะเสียเงินหน่อยลงเรียนคอร์ส <laughs> ผมก็สอนนะครับ แต่ว่าแล้วแต่นะ ถ้าชอบใครก็เรียนคนนั้นก็ได้นะครับ แต่อยากให้โทรคุยปรึกษาได้นะ ถ้าจะเลือกเรียนใครนะครับ เพราะว่าถ้าเริ่มแรกเนี่ย ถึงเราเรียนอะเราก็ยังต้องติดอยู่อะนะครับ ต้องโทรคุยต้องอะไรเงี้ยนะครับ แนะนำนะครับ ก็ยากไหมก็หลังแรกอะยาก <laughs> ถ้าผ่านหลังแรกไปได้นะครับ ถ้าได้โอนนะครับ แล้วเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราชอบหรือเปล่านะ ถ้าเราชอบเราก็ทำต่อนะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็หยุด แล้วแปลงที่เหลือเนี่ยก็ขายก็ได้นะครับ อันนี้คือแนะนำนะ แนะนำแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนจะเริ่มลงมือทำเนี่ย ก็คือต้องมีความรู้นะครับ แนะนำเลยต้องมีความรู้ แล้วก็ต้องกล้าลงมือทำนะครับ กล้าสำรวจตลาดนะครับ เรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยยังไม่ต้องนะ เพราะว่า มันมีหลากหลายวิธีมากนะครับใช้ลูกค้ามากู้อะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องใช้เงินเราแหละอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็ถามกันคือเรื่องเงินนะครับ <laughs> เงิน คือแบบสมมติพี่มีที่1ไร่เนี่ย ถ้าพี่ขายเนี่ย พี่ได้ประมาณ3ล้านนะเขาขายกันราคาประมาณเนี้ยไร่ละ3ล้าน เฮ้ยถ้าพี่ทำบ้านขายนะพี่จะได้ประมาณเท่าไหร่นะคิดยังไงนะครับ ก็คิดง่ายๆเลยนะ สมมติที่1ไร่นะครับ แบ่งได้6แปลง ก็จริงๆก็แบ่งได้ประมาณ6แปลงนะครับที่1ไร่นะครับ ก็บ้าน1หลังเนี่ยกำไรมาประมาณ 500,000 บาทนะครับ 500,000 คูณ6หลังก็ได้เท่ากับเท่าไหร่อ่ะ3ล้านนะครับ ถ้าเราขายที่เปล่าๆเนี่ยนะครับ เราก็ได้เงิน3ล้าน แต่ถ้าเรา พัฒนามันขึ้นมานะครับ เรียนรู้สร้างบ้านขายมันขึ้นมานะ เราก็จะได้เพิ่มมาอีก3ล้านบาทนะครับ ก็เป็น6ล้านบาทนะ แต่มันก็ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเหมือนขายที่นะ <laughs> ขายที่แค่แบบติดประกาศแล้วรอคนซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะพัฒนาเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้นะครับ มีอะไรนะครับ ศึกษานะครับ เราก็ลงมือนะครับ ไร่หนึ่งนี่ก็ประมาณปีหนึ่งนะครับ ปีหนึ่งขายได้เนี่ย6หลังเนี่ยพอเป็นไปได้ปีครึ่ง2ปีก็ได้นะครับ ประมาณเนี้ย แล้วเราก็อาจจะลงแรงลงอะไรหน่อยนะครับ ศึกษาดูหน้างาน ศึกษาผู้รับเหมาอย่างนู้นอย่างนี้ ก็มีหลายปัจจัยนะครับ ก็ไม่หมู่นะครับ ไม่หมู่แต่ก็ไม่ยากเกินไปนะครับ ในความรู้สึกนะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ไม่มีเงินนะ ไม่มีเงินก็ทำได้นะครับ ก็ใช้ลูกค้ากู้อะไรเงี้ยทำได้หมดนะครับทำได้หมด ผมก็มีบอกไว้หลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็บอกประมาณนี้แล้วกัน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ ใกล้จะเริ่มสอนแล้วนะครับสำหรับคอร์สสอนมือใหม่สร้างบ้านขายรุ่น 10 นะ ก็มีเพื่อนๆสมัครกันก็เข้ามาเยอะแล้วนะครับ รุ่นหนึ่งก็รับจำนวนจำกัดนะครับ รับประมาณ 30 ท่านนะครับ ก็เดี๋ยวปรึกษาเดี๋ยวอะไรกันไม่ไหวนะครับ เพราะว่าปรึกษาได้แบบตัวๆอะไรเงี้ย โทรคุยกันได้อะไรกันได้ก็ตลอดนะ ไม่ใช่แค่ตอนหลังเรียนหรือว่าก่อนเรียนนะครับ ก่อนเรียนก็โทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ หลังเรียนก็ปรึกษากันได้ตลอดเลยนะครับ เป็นที่ปรึกษาให้อะไรให้นะครับ ตลอดเลยนะครับ เนื้อหาอัดแน่นอัดเต็มให้เหมือนเดิมนะครับ สอนทุกเทคนิคทุกอย่างสอนจากประสบการณ์จริงนะครับ ผมไม่ได้จบ วิศวะไม่ได้จบอะไรมาเหมือนกันนะครับ ก็เป็นคนธรรมดานี่แหละที่มาสร้างบ้านขายนะครับ สร้างมาหลายหลังแล้วโอนไปน่าจะ8หลังแล้วนะครับ แล้วก็เหลือรอโอนอีกเนี่ยเฟส3ก็ ประมาณ4หลัง5หลังแหละเฟส3 7หลังนะรอโอน7หลังเลย <laughs> แต่ว่าเริ่มสร้างวันนี้ 4-5 หลังแหละนะครับ ใครสนใจเรียนสนใจอยากศึกษาในด้านนี้อยากเป็นเจ้าของโครงการก็ลองมาเรียนดูได้นะ หรือไม่ลองมาโทรคุยปรึกษาก่อนก็ได้ว่าเฮ้ยเราเหมาะไหมเรา อย่างนี้อย่างนี้ติดอย่างงู้นเราควรทำไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ ใครสนใจเรียนก็แอดไลน์มาได้เลยครับ สวัสดีครับ